ดวงชะตาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ บุคลิกภาพพื้นฐาน ผู้ที่เกิดวันพุธมีดาวพุธเป็นดาวประจำวันเกิด ทำให้เป็นผู้ที่มีไหวพริบปฏิภาณดีเลิศ ช่างเจรจา มีความคิดสร้างสรรค์ และปรับตัวเก่ง พวกเขาเรียนรู้ได้รวดเร็ว ชอบเข้าสังคม และมีความสามารถในการสื่อสารที่โดดเด่น อย่างไรก็ตาม พวกเขาอาจเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง ขี้กังวล และบางครั้งอาจพูดเร็วเกินไปจนขาดการไตร่ตรอง ภาพรวม ในวันที่อำนาจและโครงสร้างเป็นใหญ่ ปัญญาและทักษะการสื่อสารของท่าน คืออาวุธลับที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด ท่านคือที่ปรึกษาคนสำคัญของพระราชา หรือเป็นนักวางกลยุทธ์ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ พลังแห่งราชาฤกษ์จะทำให้คำพูดของท่านมีน้ำหนัก และได้รับการรับฟังจากผู้มีอำนาจ หน้าที่ของท่านคือการใช้ความสามารถในการปรับตัวและไหวพริบ เพื่อรวบรวมข้อมูลที่ซับซ้อน แล้วนำเสนอออกมาเป็นแผนการที่มีเหตุผล มีโครงสร้าง และสอดคล้องกับพลังแห่งความรอบคอบของดาวเสาร์ การงาน ท่านจะโดดเด่นอย่างมากในด้านการวางแผน การสื่อสาร และการประสานงาน เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งในการนำเสนอแผนธุรกิจใหม่ๆ จัดทำรายงานสรุปสำหรับผู้บริหาร หรือเป็นตัวกลางในการเจรจาที่ซับซ้อน ความสามารถในการมองเห็นภาพรวม และเชื่อมโยงรายละเอียดต่างๆ เข้าด้วยกันจะเป็นที่ประจักษ์ ท่านสามารถเปลี่ยนแนวคิดที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นขั้นตอนที่ปฏิบัติได้จริง และนี่คือสิ่งที่ผู้บริหารกำลังมองหาอยู่ การเงิน ไหวพริบของท่านจะช่วยให้มองเห็นโอกาสทางการเงินที่คนอื่นอาจไม่ทันสังเกต โดยเฉพาะโอกาสที่มาจากการเชื่อมโยงข้อมูล หรือข่าวสารต่างๆ เข้าด้วยกัน วันนี้เหมาะกับการวิเคราะห์ข้อมูลการลงทุน การวางแผนทางการเงินระยะยาว หรือการหาช่องทางสร้างรายได้เสริมจากทักษะการสื่อสาร เช่น การรับงานเขียน งานแปล หรือการเป็นที่ปรึกษา การทำสัญญาหรือข้อตกลงใดๆ ควรอ่านรายละเอียดให้รอบคอบเป็นพิเศษ ความรัก สำหรับคนโสด ท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดจากการพูดคุยที่สนุกสนานและมีสาระ การเข้าร่วมงานสัมมนา หรือกิจกรรมทางสังคมต่างๆ จะเปิดโอกาสให้ได้พบเจอคนที่ฉลาดและมีทัศนคติที่ตรงกัน สำหรับคนมีคู่ เป็นวันที่ดีที่จะพูดคุยถึงแผนการในอนาคตอย่างมีเหตุผล หรือช่วยกันแก้ไขปัญหาที่ค้างคาใจ ด้วยการสื่อสารที่เปิดเผยและสร้างสรรค์ การวางแผนการเดินทาง หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆร่วมกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ สุขภาพ การใช้ความคิดอย่างหนักตลอดทั้งวันอาจทำให้สมองอ่อนล้าได้ ควรหาเวลาพักสมองด้วยการทำกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้ความคิดมาก เช่น การฟังเพลง การดูหนัง หรือการทำงานฝีมือเล็กๆ น้อยๆ ท่านอาจมีความรู้สึกกระสับกระส่ายหรือวิตกกังวลได้ง่าย การออกกำลังกายเบาๆ เช่น การเดินเร็ว จะช่วยลดความเครียดและทำให้จิตใจสงบลงได้ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคของท่านคือความเบื่อง่าย และแนวโน้มที่จะกระโดดจากเรื่องหนึ่งไปยังอีกเรื่องหนึ่ง โดยที่ยังทำเรื่องแรกไม่เสร็จ พลังของดาวเสาร์ในวันนี้ต้องการความมุ่งมั่นและอดทนในการทำงานให้ลุล่วง หากท่านปล่อยให้ความสนใจกระจัดกระจาย แผนการที่ยอดเยี่ยมของท่านอาจไม่ถูกนำไปปฏิบัติให้เกิดผลจริง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหา และอุปสรรคที่พบ ในตอนเช้า ให้เลือกเป้าหมายที่สำคัญที่สุดเพียงหนึ่งอย่าง ที่ท่านต้องการทำให้สำเร็จในวันนี้ เขียนเป้าหมายนั้นลงบนกระดาษ และวางไว้ในที่ที่มองเห็นได้ชัดเจนตลอดวัน การมีเป้าหมายที่ชัดเจนเพียงหนึ่งเดียว จะช่วยเป็นสมอให้ความคิดของท่านไม่ล่องลอยไปไกล และบังคับให้ท่านใช้สติปัญญาและพลังทั้งหมดมุ่งไปที่การทำให้สิ่งนั้นสำเร็จลุล่วง ซึ่งเป็นการใช้พลังของวันสิทธิโชคได้อย่างตรงจุด